สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆครับผมวันนี้วันที่ 2 กันยายน 2567 ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านสวนโซลาร์เซลล์ 100% ที่ไม่ใช้การไฟฟ้า วันนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เพิ่งจะ drop ลงไปเมื่อสักพักนี้เอง ตอนนี้ก็เวลา 11 นาฬิกาละ น่าจะเริ่มหิวข้าวแล้วมั้ง <laughs> ฝน พักให้นิดนึง ไม่รู้ว่าจะได้ไฟมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูแผงที่ผมติดตั้งไว้นะครับ ทั้งหมด 24 แผงของด้านบน อ่ะเดี๋ยวพาไปดูกัน ตอนนี้ก็ยังตกแบบปะแปะปะแปะปะแปะอยู่ อันนี้ลอยน้ำนะ แล้วก็ดูแผงด้านล่างนะครับ พระอาทิตย์วันนี้น่าจะพักผ่อนนะ เพราะว่าที่นี่มีไฟฟ้าก็ต้องรู้จักในการจัดการใช้งานนะครับผมว่าจะวันนี้ไฟเราจะพอใช้หรือเปล่า ดูน้ำลอยน้ำ อันนี้ก็ แผงนะครับ แถวละ8ผมเคยบอกในคลิปไปแล้วเนาะ อันนี้ก็ดูไปแล้ว แต่ดูซ้ำก็ได้ไม่เป็นไร ผมจะต่อเข้าไปทั้งหมด3ชุดด้วยกันนะครับผม มาดูแผงชุดนี้ ชุดนี้ผมต่อเข้า ไฮบริดอินเวอร์เตอร์ 5,000 วัตต์ของ Apple Green ก็คือรุ่น Green X แล้วก็ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้7แผงผมจะต่อเข้าเครื่องของ Sunday แล้วก็ชุดข้างล่างนี่ผมต่อเข้า MPPT 100 แอมป์ของ Apple Green โดยใช้9แผง แผงละ3 string string ละ3แผง กำลังคิดอยู่งงๆ <laughs> ก็จะใช้แผงของ ชุดที่2เนี่ยพ่วงไปด้วยเพราะว่ามันจะต้องครบ9ไง แต่ว่ามันแถวละ8ผมก็เลย ให้เหลือของซันดี7แผง ส่วนด้านล่างตอนนี้ก็คือว่างเลยนะครับ ยังไม่มีการต่อใช้งาน เพราะว่าเครื่องยังไม่มี ที่จะมาเพิ่ม เพราะว่าต้องทำห้องโซลาร์เซลล์เพิ่มไปอีก เดี๋ยวกลางบันไดพาปีนขึ้นไปดูนิดนึง พามาดูด้านบนแผงนะครับ ตอนนี้ก็น้ำเป็นเม็ดเลย เพราะว่าก็ยังตกแบบปรอยๆอยู่นะ วันนี้ท่าทางคือจะตกทั้งวันแน่นอนกรมอุตุบอกว่าฝนจะตก หลายวันเลยนะครับ น่าจะเป็นอาทิตย์ตอนนี้มวลน้ำก็ท่วมไปหลายจังหวัดแล้วนะครับ มันก็จะมีน้ำอยู่ตรงแผงบ้าง โอ้ไม่บ้างนี่เยอะเลยนะ ทั้งหมดเลยนะครับ ให้ดู รอยน้ำ เป็นทะเลเลยอะ แบบนี้เราจะได้ไฟไว้ใช้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านล่างกัน มาดูชุด 9 แผงนะครับ 585 วัตต์ทั้งหมด 9 แผงอนุกรม 3 แผง 3 สตริง โวลต์มาที่127 โวลต์ ผมลองใส่ 4 แผงแล้วโวลต์เกิน ก็เลยอนุกรม 3 แผง 3 สตริงมาอยู่ที่ 2,250 วัตต์นะครับ เมื่อกี้น่าจะเห็นน้ำเต็มเลยนะครับ ไม่มีแสงแดดเลย อ่ะแล้วมาดูส่วน 8 แผงตอนนี้ 585 วัตต์อนุกรม 8 แผงรวดอยู่ที่ 2,170 วัตต์ แล้วก็ไปดู 585 วัตต์อนุกรม 7 แผงบ้าง คือแผงด้านล่างเราไม่ได้ใช้งานแล้วตอนนี้ต้องไปหาอะไรมาเพิ่ม อ่ะมาดูตรงนี้นะครับ ผลิตอยู่ที่ 1,700 วัตต์ รวมแล้วตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 3,000 4,000 5,000 นะครับ นี่นะ อันนี้ 1,700 แล้วก็ 2,100 2,200 อ่ะ ก็เป็นเท่าไหร่ละ 3,000 3,900 3,900 4,000 5,000 อยู่ที่ 5,000 กว่าวัตต์นะครับ ขนาดไม่มีแสงเลยนะ ไม่มีแดดเลย แผง 585 วัตต์ถือว่าโอเคเลยนะครับ และอยู่ในที่โล่งด้วย มาดูจ่ายไฟตอนนี้ก็คือเปิดแอร์ 12,000 BTU อยู่ 2 ตัว ก็คือห้องด้านใน 1 ตัวกับห้องเครื่องโซลาร์เซลล์ 1 ตัว คิดไฟอยู่ 1,230 วัตต์ ส่วนแบตเตอรี่ก็อยู่ที่ 77% 53 โวลต์ วันนี้สบายละ พอใช้แน่นอนครับ ถ้ายังชาร์จอยู่แบบนี้นะครับ ในช่วงของ 11 โมงกว่านะ ขนาดไม่มีแดด 2,200 2,300 2,300 นั่นก็ 4,000 กว่าไปแล้ว 5,000 5,000 โอ้ เกือบ 6,000 วัตต์นะครับ ถือว่าประสิทธิภาพใช้ได้เลย แต่ว่าแผงสองหน้าอย่างที่ผมบอกว่ามันต้องติดในที่โล่ง มันอาจจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาสัก 10% อะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ วันนี้ไฟพอใช้ยังเปิดแอร์ได้แบบสบายๆ 2 ตัว อันนี้เปิดห้องเครื่องไปด้วย เพื่อให้พัดลมได้พักผ่อน เราก็จะสลับนะครับ กลางวันผมเปิดอันนี้ ตอนกลางคืนผมปิดแอร์แล้วก็เปิดพัดลมดูดอากาศ เพราะว่ากลางคืนมันทำงานแค่โหลดอย่างเดียวไงไม่ได้ชาร์จ แต่นี่มันระดมกันชาร์จไง3ตัวนะครับ ก็คือตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3อ่ะวันนี้ผมก็มาฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับ ในการที่ใช้แผง mono half cell ยี่ห้อคือจิงโกทั้งหมด 24 แผง ส่วนที่ผมจะทำต่อไปก็คือด้านข้างนอกนะครับ ข้างนอกนี่กำลังก่ออิฐอยู่ เพราะว่าจะต้องขยายละไม่งั้นมันไม่พอใส่ เดี๋ยวผมจะใส่อินเวอร์เตอร์ฝั่งนี้อีก แล้วก็เติมแบตเข้าไปนะครับอาจจะแยกคนละชุด ชุดล่างกับชุดบนนะครับผม ไว้ติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมสำหรับโซลาร์เซลล์บ้านๆย.ยักษ์เขี้ยวใหญ่วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ